มดแดงเนาะ ส่วนมดแดงมาทำ เดี๋ยวไปดมกล้องลูกไป มานะครับ ก็ กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแต่งกิ่งปาล์มเนาะนะครับ ผมจะมาแต่งกิ่งปาล์มก็คือ ทำให้โคนมันใหญ่หรือว่า แต่งกิ่งที่มันไม่สำคัญออกเนาะนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่เจ้ามดแดงมาก็มานั่งอยู่นี่เนาะ <laughs> นี่นะครับก็ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วผมก็ตัดเอา เนี่ยครับปาล์มแบบนี้เนาะออกนะครับ คือเขา มันอยู่ริมน้ำนะครับ มันอยู่ริมน้ำนะครับ ให้ดูเนาะนะครับ แล้วก็ผมทิ้งไว้ประมาณสัก3 ปีได้นะครับเดี๋ยวให้ดูต่อมันเนาะ นี่นะครับคือต่อเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับโคนเขาเนาะนี่โคนเขานะครับ แล้วก็โคนเขาอยู่อย่างนั้นนั่นนะครับ นี่เป็นปาล์มประมาณ 3-4 ปีนะครับ มาดู ปาล์ม2 ปีกว่าๆผมบ้างนะครับ ของผมนี่ ผมจะแต่งโคนเร็วนะครับ ผมจะแต่งโคนปาล์มเร็วนะครับ เร็วกว่าเพื่อนๆทั่วๆไปนะครับ เพราะว่า มีประสบการณ์รุ่นพี่มาแล้วนะครับ รุ่นพี่อย่างเงี้ยเนาะเนี่ยนะครับ ให้ FC ดูนะครับ เนี่ยรุ่นพี่ๆเขานะครับ รุ่นพี่ๆมาแล้วนะครับ ก็คือนี่เป็นเขตบางคล้านะครับ คือมันค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นโคนเก่ามันที่ผม ลากมาแล้วก็ผมมาฟันออกดูแบบนี้นะครับ ดูว่ามันกินได้ไหมนะครับ ดูใบอ่อนเขาอย่างนี้เนาะเนี่ยนะครับ มันก็น่าจะกินได้เหมือนคล้ายกับมะพร้าวเหมือนกับยอดตาลเนาะนะครับ แต่ว่าก็ไม่กล้ากินนะครับไม่ได้เอามากินเนาะนะครับ มาดูต้นนี้นะครับ คือผมจะมาแต่งแนวนี้ทั้งแนวนะครับ FC ดูเนี่ยนะครับ นี่นะครับทั้งแนวนะครับ อันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ประมาณ ปาล์มรุ่นนี้ประมาณ2 ปีกว่าเข้า3 ปีนะครับ อาจจะประมาณสัก3 ปีได้ประมาณนี้นะครับ มดแดงมาไอ้มดแดงเขาไปคาบเต่ามาแล้วเมื่อกี้นี้เขาชอบไปเล่นกับเต่าเนาะนะครับ เนี่ย ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นผมเอาไว้วิจัยหรือว่าเอาไว้เป็นตัวอย่างของผมนะครับต้นนี้นะครับ เพราะว่าผมจะมี PVC ฝังอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็โคนปาล์มผมนี่จะเป็น รอบในเป็นขี้แพะนะครับ รอบนอกเป็นกากน้ำปลาที่วางเอาไว้ แล้วก็ใส่ถุงวางไว้4 ถุงนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้ถุง ตรงนั้นถุงตรงนั้นถุงแล้วก็ตรงนี้ถุงใส่กากน้ำปลาแล้วฝังดินเอาไว้นะครับต้นนี้เนาะนะครับ ก็จะมาแต่งกิ่งต้นนี้นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ที่ผมจะมาแต่งก็คือ มาแต่งทางใบปาล์มนะครับปาล์มประมาณ3 ปี เข้า3 ปีประมาณนี้นะครับ เนี่ย ผมจะมาเอาใบอย่างเงี้ยออกนะครับเนี่ยเอาทางใบอย่างเงี้ยออกนะครับซึ่งไม่ได้ใช้แล้วในนี้นะครับ เขาไม่ได้ใช้แล้วนะครับคือมัน พูดตามภาษาชาวบ้านนะคือมันหายใจไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเนาะอย่างงี้นะครับเอาออกนะครับ เอาออกไปนะครับมันก็มี หลายทางที่ต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยวผมจะรวมให้เลยทีเดียว แล้วก็นี่นะครับ ทางแห้งอย่างนี้ผมก็เอาออกนะครับเนี่ยไอ้สดๆอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆนี่มันถือว่ามันไม่ได้ใช้แล้วนะครับเอาออกไปนะครับ ส่วนไอ้ใบหลักๆนี้ก็ยังเอาไว้อยู่นะครับเนี่ยนะครับ อย่างนี้ก็ยังเอาไว้อยู่นะครับเขายัง อาจจะใช้ของเขาอยู่เนาะนะครับ ส่วนแห้งๆแห้งๆผมเอาออกนะครับอย่างนี้เอาออกนะครับ จะ ฟันเอาแห้งๆออกนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับเอาออกนะครับ เพื่อ เหมือนกับเขาจะยกต้นขึ้นนะครับให้มันยกต้นขึ้นนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเอาออกนะครับ นี่เนาะนะครับก็ รุ่นแรกๆที่ผมปลูกนะครับผมไปแต่งกิ่งตอน 3 ปีเข้า4 ปีเนาะนะครับก็คือ บางต้นเนี่ยบางทีต้องบอก FC ทุกท่านก่อนนะครับมันไม่แน่นอนเสมอไปนะครับดินฟ้าอากาศต่อละพื้นที่ดีผมบอกเลยว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยคือ เมื่อก่อนผมเชื่อในกูรูทุกอย่างนะครับกูรูที่ทำ YouTube หรือคนที่ปลูกปาล์มมาก่อนนะหรือเกษตรกรแถวภาคใต้เนาะแถวภาคใต้บ้านเรานะครับ มันรุ่นแรกของผมเนี่ยผมไปแต่งตอน3 ปีเข้า4 ปีครับถือว่า แถวบ้านผมไม่ถือว่าไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้นะครับคือ ลักษณะเหมือนกับปาล์มโคนเล็กนะครับ ผมเลยมาหลังๆมาผมลอง มันมีบางต้นนะครับที่ผมแต่งตอน2 ปีนะครับมันโคนมันใหญ่กว่าเห็นได้ชัดเจนนะครับซึ่งอยู่แนวเดียวกันแต่ว่า ทำไมต้นที่เราฟันออกจนโกนเลยนะครับจนคนตัดเขาบอกว่าช่างหมึกแต่งปาล์มแบบเนี้ย โคนมันจะเล็กโคนมันจะรีบเนาะจริงๆแล้วไม่ใช่ครับกลับกันนะครับอันนี้ มันอยู่ที่ประสบการณ์เลยนะครับก็คือคนปลูกมาก่อนไม่ใช่พูดถูกเสมอไปนะครับ คือเนี่ยผมถึงไม่ค่อยทำตามกูรูใน YouTube ที่ปลูกมาก่อนนะครับเพราะว่า มันดูเขาเป็นแนวทางได้นะครับดูเขาเป็นแนวทางได้แต่ว่าไม่เอาตามทุกอย่างนะครับเพราะว่า ต่อละพื้นที่เนี่ยดินน้ำมันไม่เหมือนกันนะครับดินน้ำอากาศเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอากาศอาจจะมีลมเหมือนกันแล้วแต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ น้ำก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับแต่ละพื้นที่นะครับหลายๆท่านเขาแต่งที่4 ปีเลยนะครับปาล์มเนี่ยครับแต่ผมนี่ไม่ทำนะครับ ตรงพื้นที่8 ริ้วเนี่ยตรงเขตบางค้าที่ผมอยู่เนี่ยนะครับผมไม่ทำนะครับเพราะว่า ไม่ใช่สนามชายเขตไม่ใช่ท่าตะเกียบนะครับแล้วก็ไม่ใช่คลองใหญ่แล้วก็ไม่ใช่ หนองใหญ่หรือว่า ทางบนๆขึ้นไปทางบนๆขึ้นไปที่ผมขายปาล์มเนาะนะครับพื้นที่ผมไม่เหมือนกันนะครับของผมนี่ลุ่มน้ำนะครับ เป็นพื้นที่เรียบเสมอไม่มีเนินๆสูงๆนะครับตรงเนี้ยนะครับผมถึงไม่ทำตามกูรูทั้งหลายอย่างทั้งหลายแหล่ที่ลงใน YouTube นะครับ ส่วนปุ๋ยเนี่ยนะครับ ก็หลังๆมาผมหันมาใช้ปุ๋ยกากน้ำปลานะครับกับขี้แพะแทนนะครับ ปุ๋ยนี่คือปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยเคมีก็ตามสูตรเขาเลยแหละครับตามสูตรตามกูรูที่พูดบอกมาทุกอย่างนะครับปุ๋ยเล็กก็ใส่อย่างหนึ่งปุ๋ยโตปาล์มโตก็ใส่อย่างหนึ่งปาล์มเล็กก็ใส่อย่างหนึ่งนะครับ นี่คือ พื้นที่ที่เขตบางค้านะครับทุกท่านนะครับของผมเนี่ยน้ำผมหาได้อย่างง่ายๆครับตรงไหนผมก็มีน้ำไปหมดนะครับก็คือ ขุดตรงไหนก็มีน้ำนะครับที่บ้านผมคือมันไม่ใช่พื้นที่แล้งนะครับตรงนี้นะครับผมถึงได้แต่งโคนเร็วนะครับ ก็เหลือทางด้านนู้นนะครับ ด้านนี้นะครับ ก็ ทางนี้ผมจะออกนะครับเนี่ยทางนี้จะเอาออกนะครับส่วนอันนี้ก็เอาไว้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เอาออกก่อนเนาะนะครับ เอาออกไปอันนี้นะครับ อันนี้ก็ทางแห้งแล้วก็ฟันออกไปนะครับ เรียบร้อยขาดไปแล้ว อันนี้น่าจะยังใช้ได้อยู่นะครับ เขายังใช้ได้อยู่แต่ว่ามันมีใบแห้งบ้างแล้วเนี่ยนะครับ แต่ว่ายังไม่ออกนะครับจะเอาไว้ก่อนนะครับ มาเอาทางแห้งต้นทางด้านนี้ออกนี่อันนี้เอาออกนะครับ ไม่ยอมขาด เรียบร้อยนี่ ออกไปนะครับแห้งๆนี้เอาออกไปก่อนนะครับ อันนี้ เดี๋ยวดูโคนเนาะดูโคนเนี่ยรากเขานะครับผมฟันลงไปโดนรากเขา เนี่ยนะครับราก ขึ้นมากินขี้แพะนะครับตรงนี้เป็นขี้แพะนะครับทุกท่านนี่นะครับกลมๆเลยเนาะ เดี๋ยวงัดให้ดู เนี่ยเป็นรากเขานะครับก็จะปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ เอาหญ้าปิดไว้เหมือนเดิม บริเวณนี้คือนี่คือขี้แพะนะครับเนี่ยครับก้อนกลมๆเนาะ นะครับ เนี่ยก้อนกลมๆแบบนี้นะครับตรงนี้เป็นขี้แพะ เนี่ยนะครับเป็นปุ๋ยขี้แพะเนาะนะครับ เอาหญ้ากบไว้ ส่วนข้างนอกมานี่เป็นกากน้ำปลาที่ผมฝังเอาไว้นะครับตรงนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแซะให้ FC ทุกท่านดูนะครับว่า กากน้ำปลาผมที่ทิ้งไว้นานๆนี่เป็นยังไงบ้างเนาะดูแนวนี้นะครับ ไปโดนรากเขาเสียก็แก๊บก็แก๊บเนี่ย โดนรากเขาเนาะนะครับ แนวนี้เป็นแนวกากน้ำปลาที่ผมฝังเอาไว้นะครับ ก็ เนี่ยครับเป็นปุยๆกากน้ำปลาก็เริ่มละลายไปบ้างแล้วก็มีนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยที่นิ้วโป้ผมเนี่ยนะครับ ยังมีกลิ่นกากน้ำปลาอยู่นะครับ ถมไว้เหมือนเดิมนะครับลองขุดดูเนาะนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองขุดดูสักสองที่ เอาเป็น ตรงที่มีถุงปุ๋ยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองแงะดูนะครับ แงะดูตรงที่มีถุงปุ๋ยเดี๋ยวก่อนนะหาไม่เจอ น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ เอาหนามเขาออกก่อนเดี๋ยวโดนหนามเขาแล้วมัน ทิ่มมือ เอาหนามออกก่อน ครับน่าจะเป็นตรงนี้ แทบไม่รู้แล้วนะครับผมฝังไว้เนี่ย เอาก่อน เนี่ยมัน นะครับเป็นกากปลาเล็กๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับ เนี่ย เป็นกากปลาเล็กๆนะครับ เนี่ยคือกากน้ำปลานะครับเนี่ย FC ดูหน่อยเนาะ เนี่ยนะครับ เป็นกากน้ำปลาเล็กๆเนื้อปลาป่นเล็กๆละเอียดละเอียดไปนะครับ เริ่มปนไปกระดินเริ่มดูไม่ออกแล้วนะครับเอากบไปเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปผมก็จะเอาทางใบเขาที่แต่งเนี่ยมาใส่โคนเขาไว้ก่อนนะครับใส่โคนรอบๆเนาะนะครับรอบๆนี้ เพื่อให้มีความชื้นนะครับ ไม่ให้โคนเขาแห้งเนาะนะครับ อันนี้ รากเก่าเราฟันออกไป นะครับเดี๋ยวทางใบเก่าๆเขามาวางแทนนะครับ แล้วก็จะเอาใบกล้วยใบอะไรมาวางด้วยนะครับ ดูกันนะ มันมีหนามตำมือนะครับ เดี๋ยวต้นมันก็ปุก็เปื่อยไปนะครับมันไม่มีอะไรครับใบปาล์มเนาะนะครับก็ เนี่ยแหละครับก็ผมจะมาแต่งคร่าวๆประมาณนี้นะครับเนี่ยเนาะแต่งออกประมาณนี้นะครับ แต่งคร่าวๆประมาณนี้นะครับคืออย่างนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับนี่อย่างนี้เอาไว้ก่อนอย่างนี้เอาไว้ก่อนนะครับ อย่างนี้ก็เอาไว้ก่อนเนาะนะครับก็เอาแค่ว่าที่มันไม่ได้ใช้แล้วนะครับที่มันแห้งๆอย่างนี้นะครับนี่เนาะอย่างแห้งๆอย่างเงี้ยนะครับ ออกไปนะครับดูไอ้มดแดงลงน้ำอีกแล้ว กินน้ำ มาดูต้นนี้ต่อเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้คือสุราษฎร์8นะครับหรือสุราษฎร์7นะครับ ทางนี้เอาออกนะครับ ออกเอาไว้ที่โคนเขาเลยนี่นะครับก็ยังมี เป็น ขี้แพะนะครับมา FC ดูนี่เนาะ เนี่ยโดนรากเขานะครับ นี่รากเขาขาวๆเนี่ยนะครับ นี่รากขาวๆนี่เนาะนะครับ ก็จะมีตะปุ๋ยทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้เนาะถมเอาไว้นะครับ ผมก็จะ ฟันใบเขาที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ มาใส่โคนเขาไว้นะครับ แล้วก็พวก ใบกล้วยด้วย ใบเขาแห้งๆนี้นะครับ ผมก็จะฟันออกไปนี่นะครับ ฟันออกไปแล้วมาใส่นิโคนว่าไง ฮะ ไหนไปไหนมามึงอะลงแต่น้ำเหรอเราอะนะ ไอ้ไข่มดแดงนั่งร่มดูใบเดียวมันก็นั่งได้เลย ก็จะอยู่กับหมาอย่างเงี้ยนะครับของผมนะครับ อยู่กับหมาอยู่กับ ไร่ท้องนาอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะ กินข้าวเช้าแล้วก็จะมาทำประมาณเนี้ยนะครับ ตรงนี้ก็มีตะปุ๋ยนะครับ ก็ทางที่มันแห้งแล้วครึ่งหนึ่งหรือว่า มันไม่ได้ใช้งานแล้วผมก็เอาออกนะครับ เอาออกไปปะปะไปปลายแต่ไม่ได้เอาออกทั้งหมดนะครับ เอาออกแค่ว่า ที่มันไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ มันไม่ได้ใช้งานแล้วก็เอาออกไป เนี่ยครับทางแห้งเงี้ยเขาเอาออกไปนะครับ มันผุแล้วอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเนาะเนี่ยนะครับ ฟันเขาออกไป แล้วก็ จะเอามาไว้ ที่โคนนี่เหมือนเดิมเนี่ยนะครับ นี่ต้นเครือแตงกาฟันออก นี่เอาออกไปนะครับ เอามาวางไว้นี่เหมือนเดิม นี่เป็นกากน้ำปลานะครับเนี่ยนะครับ เป็นกากน้ำปลาเนาะ กากน้ำปลาแล้วข้างในก็เป็นขี้แพะนะครับ ลองแซะไปดู เนี่ย ของผมนี่มีแต่ปุ๋ยแต่ตรงนี้เป็นดินเปรี้ยวนะครับเนี่ยโดนรากเขาก็แก๊บก็แก๊บเนี่ยเนาะนะครับกบไว้เหมือนเดิม ก็ เริ่ม มันก็เริ่มมีดอกตะพูเนี่ยนะครับเนี่ยเนาะ ดอกตะพูนะครับ เหน็บดอกไปนะครับเขามีดอกก็มีไปช่างมันเนาะ ไอ้ทางนี้เอาออกนะครับ ดูแล้วมันจะเกะกะเอาออก ออกบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มาฟัน ขาดครึ่งแล้วใส่โคนเขาไว้นะครับ อย่างนี้ เสร็จแล้วผมก็จะถากหญ้ามาใส่หรือตัดใบกล้วยมาวางรอบๆนะครับ ให้มันมีความชื้นอยู่นะครับ เพราะว่า เริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วแม้นผมจะมีน้ำใกล้ๆนะครับนี่ก็น้ำนี่ครับ นี่น้ำเนาะนะครับ เนี่ยน้ำผมอยู่ใกล้ๆแค่นี้นะครับ แล้วก็ ด้านนี้ น้ำก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ น้ำอยู่ตรงนี้นี่ร่องที่ผมวิทน้ำออกน้ำทิ้งไปนะครับ ผมนี่มีน้ำทุกทั่วสารทิศนะครับ ทุกต้นเนี่ยมี ชื้นๆมีน้ำหมดนะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยเด็กๆเอาไว้นะครับ ใส่ปุ๋ยเด็กเอาไว้นะครับเนี่ยทั้งแนวนะครับ ก็ ต้นนี้เรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาหญ้ามาใส่นะครับ ต่อไปก็มาทำต้นต่อไป มาดูต้นนี้ต่อนะครับ หญ้าอันนี้ออก เอาหญ้าอันนี้ออก ทางนี้เอาออกนะครับ ทางนี้ก็เอาออกเนาะ ทางนี้ก็เอาออก ฟันออกไปเลยนะครับนี่ออกไป นี่ออกไป อันนี้ออกไปนี่ เขี่ยออกมาแล้วก็ มาดูด้านริมน้ำบ้างเนาะริมน้ำนะครับ น้ำก็ขึ้นมาถึงนี่นะครับผมเนาะนะครับ ต่อไปจะตัดใบกล้วยมาใส่อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้เอาออกเนาะ แต่ทางนี้เอาออกนะครับเนี่ยมันไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ เอาออกไปอันนี้เอาออกไป ด้านนี้ทางนี้เอาออกนะครับ เอาไป นิดๆหน่อยๆนะครับทางที่มันไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับท่านนะครับ ผมจะไม่ทิ้งเอาไว้นะครับผมจะเอาออกเลยนะครับ เพื่อให้ดูโคนเขาดูดีแบบนี้นะครับให้มันดู smooth เนาะนะครับ ส่วนอย่างนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับอย่างนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับเขายัง จะใช้งานอยู่นะครับแต่อย่างเงี้ยเอาออกเลยนะครับ อันนี้ก็แห้งแล้วเนี่ยนะครับ เอาออกเอาออก อันนี้ออกแล้วฟันขาดครึ่ง ฟันขาดครึ่งแล้วก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับ มาดูปุ๋ยเนี่ยนะครับผมมีแต่ปุ๋ยนะครับเนี่ยเนาะ แตะดูนะครับเนี่ยมีแต่ปุ๋ย2ชั้น3ชั้นนะครับนี่ รากเขานะครับ ของผมมีแต่ปุ๋ยนะครับที่มันกบเอาไว้นี่นะครับเนี่ย โดนรากเขาด้วยก็มีนี่นะครับ ก็กบไว้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ ก็แนวเนี่ยทั้งแนวเมื่อก่อนด้วงลงครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีด้วงนะครับแนวนี้นะครับเนี่ย ก็อาจจะมีรอยเจาะเนาะนี่ตะเก่าเนาะนี่ รอยด้วงเจาะ เนี่ยรอยด้วงเจาะนะครับนี่รอยด้วงเจาะ แต่ว่าพอต้นใหญ่ขึ้นคุมๆเยอะๆแล้วก็ไม่ค่อยมีด้วงมารบกวนนะครับ ที่เหลือก็จะฟันกิ่งใบไม้มาครอบมาคุมเอาไว้นะครับไม่ให้ดินเขาแห้งนะครับ อันนี้ก็เสร็จไป 2-3 ต้นแล้วนะครับ มาต้นนี้ต่อเลยนะครับ เนี่ยนะครับต้นนี้ก็ยูนิวานิชนะครับต้นนี้นะครับต้นนี้จำได้เนาะนะครับ ก็ เอาหัวปีออกมาเนี่ย ข้างล่างผมก็จะมีแต่ปุ๋ยเดี๋ยวมาเขี่ยดูปุ๋ยกันเลยเนาะ ผมพยายามจะให้ดูให้ FC ทุกท่านดูนะครับ เนี่ยรากเขานะครับ เนี่ยรากเขานะครับเข้ามากินเนาะรากเล็กๆเนี่ยนะครับขาวๆเนี่ยนะครับ กบใบเหมือนเดิม เอาปีกล้วยไว้วางไว้ แล้วก็จะฟันใบแห้งเนี้ยออกครับเนี่ยก็เอาออกเนาะ นี่เอาออกอย่างนี้ เอาออกเนี่ยอย่างนี้ก็เอาออกนะครับมันไม่ได้ใช้แล้วนะครับอย่างนี้เนาะนะครับ อย่างนี้แห้งตายแล้วก็รู้นะครับ อันนี้อีกนะครับ อันนี้ด้วยนะครับ เอาออก แล้วก็มาวางเป็นให้มันเปื่อยเหมือนเดิมนะครับ ทางนู้นด้วยนะครับ มาดูทางนี้ อันนี้ออกเรียบร้อย ทางนี้เอาออกนะครับ เรียบร้อย ทางนี้ก็เอาออก ทีนี้มาดูริมน้ำนะครับ อันนี้เป็นริมน้ำ ทางนี้เกะกะ เกะกะ อันนี้แห้งเอาออกนะครับ นี่ เอาไปเลย อันนี้ยังสดชื่นอยู่เอาไว้ อันนี้แห้งเอาออกนะครับนี่ ไว้แบบนี้นะครับ ให้มันเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ ให้มันดูดีให้มันดูไม่สโละสละนะครับ ให้มันดูดีๆเนาะนะครับ ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรเรียบร้อย โอเคนะครับ ต่อไปก็ฟันใบกล้วยมาวางได้หรือถากหญ้ามาวางคุมโคนต้นเขาต่อไปนะครับ ไม่ให้ต้นเขาแห้งเนาะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ อยู่กับหมาตัวหนึ่งกับไอ้มดแดงนะครับ กับกระต๊อบก็วันนี้ก็มาแต่งโคนปาล์มนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาใบ ที่ใช้ไม่ได้ออกนะครับ เพราะว่า มันใช้ไม่ได้แล้วมันแห้งแล้วนะครับ ก็จะ ฟันใบกล้วยหรือถากหญ้ามากบโคนเขาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า คือต้องบอก FC ก่อนทุกท่านก่อนนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะแต่งปาล์มเร็วนะครับ แต่งโคนปาล์มเนี่ยเร็วนะครับ ฟันใบออกหรือว่าฟันทางมันออกเนี่ยเร็วนะครับ เพราะว่า เคยมีครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อรุ่นพี่เขาดูให้เห็นดูรอบๆนะรุ่นพี่เนี่ยนะครับ ผมไปแต่งตอน3 ปีหรือ4 ปี ซึ่งผมบอกว่าตรงพื้นที่ตรงผมอยู่นี่ไม่ได้นะครับ ต้องแต่งก่อนนะครับ เพราะว่าดูเห็นเลยนะครับ ว่าโคนมันไม่ใหญ่นะครับ ต้อง ผมเนี่ยพื้นที่ของผมเนี่ยผมแต่งตั้งแต่2 ปีครึ่งไปเลยนะครับ2 ปี3 ปีไล่ไล่ไปไล่ไล่ไปเลยนะครับ ผมจะค่อนข้างแต่งโคนเร็วนะครับ เพราะว่าของผมมีน้ำตลอดนะครับ พื้นที่ผมมีน้ำตลอดแล้วก็พื้นที่เป็นพื้นที่ต่ำเป็นพื้นที่นานะครับ พื้นที่ลุ่มน้ำลุ่มข้าวอะไรประมาณนี้นะครับคำโบราณเขาว่าเนาะนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายใบที่ผม วางที่โคนให้ดูนะ เนี่ยนะครับ ต้นที่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะ ด้านโคนเนี่ยด้านโคนทักศอกนึงเนี่ยหรือฟุตนึงเนี่ยนะครับ ผมจะทิ้งเอาไว้อย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ ผมจะทิ้งเอาไว้นะครับ เพื่อให้แสงแดดเขาเข้านะครับ ส่วนริมข้างนอกเนี่ยนะครับผมก็เอาใบกล้วย หรือถากหญ้ามาคุมไว้แบบนี้นะครับ ผมไม่ได้คุมชิดเลยนะครับ จะทิ้งไว้ประมาณนี้เนี่ยนะครับ ให้ FC ดูเนี่ยประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ให้แสงแดดมันลงได้นะครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับ สไตล์ของผมเนาะนะครับ